สวัสดีแฟนบอลด้วยครับแล้วก็ ความพร้อมของเราตอนนี้ก็เด็กๆนะครับ คนที่ยังไม่ค่อยได้มีเกมนะครับผมแล้วก็คนที่มีเกมแล้วบางส่วนครับก็จะได้มามีโอกาสนะครับได้โชว์ความสามารถแล้วก็ มาแสดงฝีมือครับผม
ตั้งเป้าหมายไว้ในเกมนี้และในรายการนี้ไว้ยังไงบ้างครับสำหรับเรา
ครับ เราเล่นทุกเกมครับทุกทัวร์นาเมนต์นะครับผมต้องการชัยชนะทุกๆครั้งเสมอนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเกมนี้นะครับเราก็อยากเป็นผู้ชนะครับผม
คิดว่าการแข่งบ่าย 3 โมงเนี่ยส่งผลกระทบเยอะไหมครับกับทีม
ครับ ก็เราซ้อมมา 4:30 นครับผมก็นักฟุตบอลครับถ้าจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีแล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่ได้รับการยอมรับไม่เลือกสนามครับไม่เลือกเวลาครับผม
แฟนๆอาจจะ มีตามมาครับฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยครับ
ครับยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับที่มาเชียร์แล้วก็ยังไม่มานะครับมาช่วย support แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆนักเตะทีมงานแล้วก็ผู้บริหารของเรานะครับให้ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ให้เก็บให้รับชัยชนะนะครับจากเกมการแข่งขันทุกๆเกมครับผมครับ